ทุกๆวันที่ผ่านไปอย่างน่าเบื่อ ไม่นึกเลยว่าจะอยู่วันนี้
รับหนู เป็นภรรยาของลุงด้วยเถอะนะคะ
มันจะเปลี่ยนไปโดยปริยายเลย ตอนที่หนึ่ง คุณลุงกับสาวมอต้น กลับมาแล้วครับ อ้า โอชิมะคิโยฮารุ อายุ สี่สิบ ปี เป็นพนักงานเงินเดือนครับ เออ วันนี้ก็รอบอีกวัน ครับครับครับ ใครวะ เออ น่าสงสัยจังเลย ความแตกซะแล้วฮะ ไม่ทราบว่าใครกันเหรอครับ เออ
คิดถึงจังเลยลุงคิโย
เออ อะฮะเลอะลุงคิโยงั้นเหรอ ลูลี่ นี่เป็นเพื่อนของป้าป๋าลุงคิโยฮารุยังไงล่ะ
ลุงคิโย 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 รู้นะรักลุงคิโยที่สุดเลย
เลอะรู้จัง
ถูกต้องแล้ว มาหาแล้วนะ
เออ เดเดินทางมาไกลเลยนี่นะ พี่ชายเป็นไงบ้างสบายดีไหม
ลูลี่เป็นลูกคนเดียวนะ
อ๋อ โดนเพื่อนบ้านมาแปลกๆแน่ๆเลยอะ อ๋อ แล้วลูลี่จังทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจะขอมารบกวนหน่อยนะคะ หนูอาจจะไม่ได้ดีอะไรมากแต่ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
หา
เอ๊ะ ไม่ได้อ่านจดหมายที่หนูส่งมาให้เหรอคะ ที่บอกเรื่องว่าจะมา
ก็เพิ่งได้ยินเนี่ยละ
เอ๊ะ งั้นเหรอ อะไรกัน นี่หนูส่งมาผิดห้องงั้นเหรอ
ก่อนอื่นก็รีบโทรหามานั่นก่อนดีกว่าฮะ ครับ อ๋อโทชิคัตสึ โอ้คิโยฮารุ ลูลี่ไปที่ห้องแล้วงั้นเหรอ เดี๋ยวดินี่มันเรื่องอะไรกันแน่เนี่ย
ป๊าป๊า
เรื่องอะไรงั้นเหรอ ไม่อ่านจดหมายเลยอย่างนั้นเหรอ มไม่มีอ่ะ อ้าวงั้นเหรอ งั้นก็โทษทีโทษที แล้วที่ว่าจากนี้จะมารบกวนด้วยนี่มันอะไรกันแน่นะ อ๋อใช่ใช่ อยากจะขอฝากลูลี่ไว้กับนายสักพักใหญ่ๆหน่อยนะ หา พอดีฉันต้องย้ายไปทำงานที่อื่นสักพักกันนะ แล้วลูลี่เองก็ยังเรียนอยู่ จะย้ายให้ก็คงจะลำบากอะนะ แล้วทำไมเป็นฉันน่ะ ก็นายเป็นคนเดียวที่ฉันไว้ใจนี่นะ แล้วฉันก็ไม่มีเพื่อนคนอื่นแล้วยังไงล่ะ งั้นก็ฝากดูแลลูลี่ให้ด้วยละกันนะ เพราะตอนนี้ฉันอยู่ฟลอริดาแล้วละ
ป๊าป๊า
ลูลี่ เอาจริงดิ
เฮ้เฮ้ นี่น่ะเหรอห้องของลุงคิโยนะ
โดนเพื่อนมัดมือชกอย่างเลี่ยงไม่ได้ซะแล้วสิ ฉันจะทำได้จริงๆหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวนะ มีเรื่องที่ต้องกังวลมากกว่านี้อยู่ไม่ใช่กันเหรอ มี เจ เค อยู่ในห้องของฉัน เจ เค ก็แปลว่าหมอต้นนะฮะ อ่า รู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดีสุดๆไปเลยฮะ
อ่ะต้องเปลี่ยนเสื้อนี่นะเดี๋ยวยับหมด
อ่ะ โอ้ งั้นเอาไม้แขวนนี่ไปใช้ซะนะ เออ เดี๋ยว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  หยุดก่อนเลยนะลูลี่ซัง หัวใจแทบวายนะ
สวัสดีตอนเย็นค่ะ
สวัสดีครับนี่กูซัง ตกใจหมดเลยฮะ มีอะไรหรือเปล่าครับ
เมื่อกี้ในกล่องจดหมายของฉัน มีจดหมายของโอมิซังปนมาด้วยล่ะ
อ๋อ ขอโทษที่ต้องรบกวนเอามาให้นะครับ
จดหมายรักหรือเปล่านะ อ่ะนั่นมันของที่ลูลี่ส่งมานี่นา เขียนส่งผิดไปห้องของคุณป้านี่เอง ขอโทษนะคะ ขอบคุณที่เอามาคืนมาให้ค่ะ แหมแหมไม่เป็นไรหรอกจ้าคงจะของสำคัญแล้วบ้าง เป็นเด็กที่น่ารักจัง ลูกสาวเหรอคะ
ไม่ใช่ลูกของผมหรอกครับ
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ลูกสาว แต่เป็น ภรรยาต่างหากค่ะ ถึงจะเป็นแค่แผนก็เถอะ อะ
ไม่ใช่ครับ หลานนะครับ
อ๋อ
เธอเป็นลูกของพี่ชายผมนะครับ ขอบคุณเรื่องจดหมายนะครับ ราตรีสวัสดิ์นะครับ รู้จังทวนอะไรไปเนี่ย
ลุงคิโยเป็นน้องของป๊าป๊าเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ ที่พูดว่าภรรยาเนี่ย เดี๋ยวเขาก็เข้าใจผิดกันหมดหรอก
ลุงคิโยเนี่ยมีแฟนแล้วเหรอ
ไม่ฟังกันเลย ก็ยังไม่มีหรอก
จริงเหรอ งั้นก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลยนี่
อย่ามาแกล้งลุงเลยนะ
อ้าวลุงคิโย จำได้หรือเปล่า ที่ตอนเด็กๆนะลุงเคยสัญญาเอาไว้ ว่าถ้าโตขึ้นแล้วจะยอมแต่งงานด้วยนะ
อืม เคยมีเรื่องแบบนั้นด้วยงั้นเหรอ เดี๋ยวถ้าพ่อหนูรู้เรื่องทีหลังจะเป็นเรื่องใหญ่เอานะ
หนูน่ะตอนนี้สิบสี่แล้วนะมสามเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ
เออโอ้ย
พองั้นแล้ว รับหนูเป็นภรรยาเถอะ
นี่มันอะไรกันเนี่ย รู้จัง
หืม
เด็กผู้หญิงน่ะ ถ้าอายุไม่ถึงสิบหก แต่งงานไม่ได้หรอกนะ ตั้งแต่รุริมา คิยาฮารุก็ไม่รู้สึกปลอดภัยอีกต่อไป จบตอนที่หนึ่งครับผม ขอบคุณเพจไปด้วยนะครับ เครดิตก็ตามนี้เลยนะครับผมก็อาจจะ <coughs> มีไอนิดนึงก็เสียงอาจจะไปเปลี่ยนหรือว่าไม่เปลี่ยนก็ได้นะฮะก็ตามที่ทุกคนได้ยินนั่นแหละก็คลิปนี้ก็ไม่เป็นไรครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบายนะครับผม